แล้ววันนี้จ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ จะพาเพื่อนมาสัมผัสกับที่นี่ บ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหมู่บ้านรักไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาเพื่อนนะมาเดินเล่นชมบรรยากาศรอบๆนะคะ หมู่บ้านที่นี่กันค่ะ คือพอเข้ามาปุ๊บนะคะเพื่อนๆก็เรียกว่าเหมือนแบบ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลยนะ ก็จะมีความว่าเป็นเอกลักษณ์ของคล้ายๆแบบเมืองจีนนะคะ เพราะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยก็ชาวบ้านก็จะเป็นชาวจีนเชื้อสายยูนนานนั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีร้านค้านะคะที่ ขายชาต่างๆ ค่ะ แล้วก็ของฝากขึ้นชื่อของที่นี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะพามาชมทะเลสาบสวยๆนะคะ วิวของหมู่บ้านที่นี่กันค่ะ สวยจัง เขามีร่องเรือนะคะ กลางทะเลสาบตรงนู้นด้วย น่าสนใจเนาะ ไว้เดี๋ยวเรา ลองดูว่าเราจะขึ้นไปล่องเรือบ้างได้ไหมนะคะอันนี้เดี๋ยวเหมือนเราจะสามารถลงไปชมทะเลสาบใกล้ๆได้ด้วย ไปดูกันค่ะ ว้าว วิวสวยมากนะคะ ด้านหน้าเป็นน้ำ และด้านหลังเป็นภูเขาค่ะเพื่อนๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครถึงชอบมาที่นี่กันนะคะ สวยมาก ค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เพื่อนก็จะสังเกตเห็นสถาปัตยกรรมนะคะ ที่เป็นลักษณะทรงจีนค่ะ แปลกตาแล้วก็สวยมากเลยนะคะ และคืนนี้เราก็จะพักกันด้านบนที่นี่ด้วยค่ะ ฝนตกแล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมชาขึ้นชื่อของที่นี่กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาสานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาข้างในกันค่ะ
ชิมชารอ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมชานั่งรอหลบฝนกันก่อนนะคะ เย้ ฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆหมู่บ้านกันต่อนะคะ โอ้ ดูตรงทะเลสาบนี้ก่อน สวยมากขึ้นไปอีกนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ว้าว โอ้ยฟินมาก สวยอ่ะ ตอนนี้นะคะจ๋าก็มาเดินเล่นอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านค่ะ เพื่อนๆเรียกว่าก็เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะเห็นที่พักของเรา สวยมากเลยอ่ะ เป็นแถวเลยนะคะแม่ ตอนนี้เรากำลังเดินหาจุดที่จะไปล่องเรือในทะเลสาบของที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหากันค่ะ นี่ติดต่อขึ้นเรือตรงไหนอะคะ
ที่ร้านกาแฟได้เลยค่ะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ นี่ติดต่อขึ้นเรือ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ขึ้น ค่ะ
ถ้าตอนนี้สองท่านเหรอคะ
ค่ะ
ลองคิดดูสองร้อยแปดสิบบาทค่ะอ่า
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาล่องแพในทะเลสาบที่หมู่บ้านรักไทยนะคะ ก็สามารถมาขึ้นเรือกันได้ที่ร้าน Levi Coffee นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
นั่งเรือไปไหนครับ
นั่งไปไหนก็ไม่รู้ที่เขาพาไป <laughs> น่าจะไปจนถึงฝั่งนู้นนะ หลังจากนั่งเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันก่อนค่ะ แต่ว่าระหว่างรออาหารเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาจิบชากันก่อนค่ะ นี่เลย ชาร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ และในถ้วยเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่ามีชาอยู่แล้ว ดึงออกมาแบบนี้นะคะ นำมาดม ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เย้ อาหารของเรามาแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ มาที่บ้านรักไทยก็ต้องมาทานอาหารจีนยูนานขึ้นชื่อของเขา ตอนนี้นะคะ อาหารมาเสิร์ฟแล้ว ดูนี่ซะก่อน ขาหมูหม้อไฟค่ะ ซึ่งเซตขาหมูเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับหมั่นโถห้าลูกเลยนะคะ นี่ เซตขาหมูกับหมั่นโถนะคะ อยู่ที่เซตละ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าผัดหมี่ยูนานนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาสามรสยูนานนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนนะคะอืม นุ่มแล้วก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ต้องทานกับหมั่นโถนะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันค่ะ ห้องพักของเราอยู่ด้านโน้นนะคะ เริ่มเห็นบรรยากาศแบบว่าจีนๆเนาะ มีโคมแดงๆแล้วสวยมากเลยค่ะ มีฟีลเหมือนแบบเดินขึ้นกำแพงเมืองจีนเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ วิวสวยมาก ถึงแล้วค่ะ ว้าว นี่คือห้องพักของเรานะคะ ก็จะมีเตียง มาดูด้านนี้กันบ้าง มีทีวีนะคะ พัดลม ตู้เย็นต่างๆ ครบครันเลยทีเดียว มาดูด้านนี้กันบ้าง ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวในตัวกันด้วยนะคะ ก็เรียกว่าแม้ครบครัน อ่ะ มี air condition ด้วย สุดยอด สะดวกสบายมากๆ แต่ที่สำคัญนะคะ จอจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูวิวกันซะก่อน วิวหน้าห้องของเรา ว้าว นี่แหละค่ะ คือวิวระเบียงนะคะ หน้าห้องพักของเรานั่นเอง เป็นแบบว่าวิวทะเลสาบสวยๆนะคะ กับภูเขาเขียวๆแบบนี้ สดชื่นมากๆ สำหรับใครนะคะที่อยากมาพักที่นี่ก็ตกที่คืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อห้องนั่นเองค่ะ รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเรามาลุ้นกันนะว่าจากหน้าห้องเราจะได้เห็นทะเลหมอกกันหรือเปล่านะคะเพื่อนในบริเวณนี้ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆและนี่คือเช้าวันใหม่นะคะของเราที่หมู่บ้านรักไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ในบริเวณไร่ชาของรีวายรักไทยนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ นอกจากจะเป็นไร่ชาแล้วเนี่ยเขายังเป็นที่พักนะ แต่ว่าใครนะคะที่ไม่ได้พักที่นี่หรือจองไม่ทันอย่างจ๋าเป็นต้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมมาเที่ยวมาถ่ายภาพกันได้นะคะ ฟรีค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย ค่ะ และนี่คือทริปหมู่บ้านรักไทยนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราในครั้งนี้กันนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตที่เที่ยวกับ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนใครค่ะ ครั้งหน้าจ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของฝากจากบ้านรักไทยกันค่ะ โอ้มีบวยให้เลือกแบบสารพัดชนิดเลย ชานะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ว้าย เขาบอกว่าเป็นไวน์จากลูกพลัมหวานนะคะ นี่อะไรอ่ะ เนื้อแพะแดดเดียวค่ะ ต้องไหม ลองชิมอ่ะ